สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ เรามาอ่าน หนังสือ ไม่ใช่หนังสือครับ magazine นะครับ magazine มติชนสุดสัปดาห์นะครับฉบับที่ 2-8 กุมภาพันธ์นะครับ2567นะครับ หน้าปกก็คือ Route 112 นะครับ ก็คือเส้นทาง ถนน ที่ผ่านไปเนี่ยนะครับ ถนนหนทางคงคาเนี่ยแหละครับ Route 112 ที่ทางยาวที่ก้าวอีกไกลนะครับหน้าปกก็จะมีคุณธนาธรนะครับคุณชัยธวัฒน์แล้วก็คุณพิธานะครับ ฉบับนี้เป็นปีที่44แล้วนะครับโอ้โหมาดูกันนี่นะครับผมจะอ่านจากตรงนี้เลย นะครับ Route 112 ทางยาวที่ก้าวอีกไกลนะครับ ขอบคุณมติชนมากๆนะครับหลังจากคำวินิจฉัยให้พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษา หัวหน้าพรรคก้าวไกล รอดจากคดีหุ้นสื่อไอทีวีครับกลับมารับตำแหน่งสสได้ ด้อมส้มยินดีที่พิธาได้กลับเข้าสภา แต่หากถ้ายังจำได้วันนั้น สมชาย แสวงการสวตัวตึงผู้ประกาศ ตัวเป็นคู่อาฆาตกับก้าวไกลนะครับได้โพสต์ข้อความ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน เพราะยังมีคดีล้มล้างการปกครองจากกรณีแก้ไขมาตรา112 ให้ลุ้นในอีกสัปดาห์ ขณะที่นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ และนิติศาสตร์หลายคนไปออกรายการทีวีให้ความเห็นแทบจะตรงกัน ว่าการเสนอแก้ไขมาตรา112 ในการรณรงค์เลือกตั้ง256 ไม่น่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง เพราะวันนั้นหลายพรรค ก็พูด ถึงการแก้ไขมาตรานี้ โดย อาจมีรับการแก้ไข ปรับปรุงที่แตกต่างกันไปตามเฉดสีกลายเป็นวาระ สำคัญในทุกๆเวทีดีเบตและทุกๆช่องรายการทีวี หลังจากการอ่านคำวินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญในบ่ายวันที่31มกราคมที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น วงการเมืองวงวิชาการไปทั้งประชาชนทั่วไปครับ ก็ จำนวนไม่น้อยอยู่ในการเซอร์ไพรส์ประหลาดใจไปจนถึงอาการช็อกจะมียกเว้น ก็คือกลุ่ม ปกป้องสถาบันที่ไปรวมตัวกันอยู่ใกล้ศาลรัฐธรรมนูญที่ตะโกนโห่ร้องดีใจ ตามด้วยสวสมชาย แสวงการที่โพสต์ออกมาในทันทีว่าจบข่าว เคารพการตัดสินใจของศาลพร้อมชี้เป้าสถานีต่อไป ก็คือการยุบพรรคครับ ปิดท้ายด้วยเรืองไกร ลีกิจวัฒนะนักร้องขับจำเดินทางไปกกต.ยื่นหนังสือขอยุบพรรคก้าวไกล ตามระเบียบ เป็นการอดเปรี้ยวไว้กินหวานของกองเชียร์ฝ่ายตรงข้ามพรรคก้าวไกล ดังคำกล่าวของสวตัวตึงจริงๆ จุดเริ่มต้นของชะตากรรมพรรคก้าวไกลครั้งนี้เกิดจากนายธีรยุทธ สุวรรณเกษรอดีตทนายความพุทธอิสระขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่าการกระทำของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้อง ที่ 1 และพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่ 2 ที่เสนอร่างแก้ไขมาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงในการเลือกตั้ง เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ พร้อมขอให้สั่งให้ยุติการเคลื่อนไหวดังกล่าวครับ การวินิจฉัยครั้งนี้นับเป็น อีกหมุดหมายสำคัญของการเมืองไทย นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวไกล จริงๆน่าจะเป็นประธานคณะก้าวหน้านะที่เห็นตรงนี้นะครับนี่เป็นประธานคณะก้าวหน้านะครับ ระบุว่าอยากให้สังคมกลับมาตั้งหลักในเรื่องนี้ให้มั่นๆเพราะเชื่อ ว่าเป็นกฎหมายแล้วกฎหมายไม่ได้ส่งแฟกซ์มาจากพระเจ้า กฎหมายร่างด้วยมือมนุษย์มนุษย์ต้องแก้ไข มันได้นั่นคือหลักการพื้นฐาน หากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเรียกได้เต็มปากว่าเป็นฝ่ายนิติบัญญัติไม่สามารถแก้ไข กฎหมายได้ก็คงไม่มีอะไร ก็คงคิดว่าคง มีอะไรไม่ปกติในประเทศนี้อันนี้คุณธนาธร ได้ให้สัมภาษณ์ในวันเดียวกับ ที่ศาลตัดสินนะครับเมื่อวันที่31มกราคม วันที่คุณธนาธรเข้ามาที่รัฐสภานะครับแล้วก็ เข้ามาประชุมกรรมาธิการวิสามัญ เรื่องโอนธุรกิจกองทัพนะครับเนี่ย โอเคต่อนะครับมติชนเขียนต่อนะครับ ขณะที่ปิยบุตร แสงกนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้า ให้ความเห็นไว้ก่อนว่าการวินิจฉัย ว่าหากคำวินิจฉัยออกมาเป็นลบ นี่จะเป็นการปิดประตูกระบวนการทางรัฐสภาในระบอบประชาธิปไตย และผู้แทนในระบบรัฐสภาในการแก้ไข ปัญหาสำคัญของประเทศโค้ดคำพูดครับ อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าถ้าการแก้ไขถูกปิด112เนี่ยถูกปิดนะครับแต่ต้องไม่ได้เลย สุดท้ายจะแก้ปัญหาอย่างไรดังนั้นไม่ได้สำคัญ ต่อพรรคก้าวไกลเท่านั้น แต่ความสำคัญไม่แพ้กัน คือเราจะเอาอย่างไรกับประเด็นมาตรา112เราจะแสวงหาฉันทามติร่วมกันผ่านกลไกของรัฐสภา ร่วมกันได้ไหม มีแสงสว่างรำไรอยู่อย่า ปิดมันเลย อาจารย์ปิยบุตรกล่าวนะครับ แต่สุดท้าย คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันที่31มกราคม ก็ออกมาตรงข้ามแบบสุดขั้วเลยครับ มติชนวิเคราะห์ต่อนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ผู้ถูกร้องที่1วงเล็บพิธาและผู้ถูกร้องที่2ก็คือพรรคก้าวไกล มีพฤติกรรมการใช้เสรีภาพ ในการแสดงความคิดเห็นต่างๆเพื่อมีการเรียกร้องให้ทำลาย การปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยซ่อนเร้น ผ่านทางการนำเสนอร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา112และการใช้นโยบายพรรคมีลักษณะดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นกระบวนการ คำวินิจฉัยระบุต่อว่าหากยัง ปล่อยให้ผู้ร้องทั้งสองกระทำการต่อไปย่อมไม่ไกลเกินเหตุที่จะนำไปสู่การ ล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครอง ตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับศาลรัฐธรรมนูญจึงสั่งให้ผู้ถูกร้อง ทั้งสองเลิกการกระทำ เลิกการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณา และการสื่อความหมายไปโดยวิธีอื่นเพื่อให้ยกเลิกมาตรา112อีกทั้งไม่ให้มีการแก้ไข มาตรา112ด้วยวิธีการ ซึ่งไม่ใช่กระบวนการนิติบัญญัติ ต่อไปในอนาคตด้วย หลังจากคำวินิจฉัย พรรคก้าวไกลก็แสดงท่าทีของพรรคทันที นายชัยธวัช ตุลาธนพรรคก้าวไกลก็แสดงความ กังวลว่า คำวินิจฉัย อาจก่อให้เกิดผลกระทบระยะยาว ต่อ ความสัมพันธ์ทางอำนาจระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับศาลรัฐธรรมนูญในอนาคตและกระทบความเข้าใจและ ให้ความหมายรัฐธรรมนูญ ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ นอกจากนี้ยังทำให้สังคมไทยสูญเสียโอกาส ในการใช้รัฐสภาหาข้อยุติที่จะเกิดข้อขัดแย้งขึ้นในอนาคต และกระทบเรื่องประเด็นพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประเด็น ปมขัดแย้งของสังคมไทยและกระทบด้านลบต่อสถาบัน โค้ดคำพูดครับ ศาลบอกว่าการมีนโยบายหาเสียงเรื่องมาตรา112เป็นการลดฐานะพระมหากษัตริย์เข้ามาอยู่ในความขัดแย้งทางการเมือง มาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชน ผ่านทางการเลือกตั้งใช่ไหมครับคำถามของผมก็คือ ว่าแล้วพรรคการเมืองที่รณรงค์หาเสียงว่าตนเป็นผู้จงรักภักดี อีกพรรคไม่จงรักภักดีโจมตีอีกพรรค มีเจตนาลบต่อพระมหากษัตริย์ หรือมีการขึ้นรูปราชวงศ์ในวิธีการหาเสียงถือว่าเป็นการลดทอนบ่อนเซาะทำให้พระมหากษัตริย์ไม่อยู่ในฐานะที่เป็นกลางทางการเมืองไหมครับ นั่นคือคำถามเชิงเหตุผลคาใจ ของหัวหน้าพรรคก้าวไกลทิ้งกลางวงผู้สื่อข่าวจำนวนมาก เป็นอันว่า Route 112 ถนนแห่ง การแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112จากพรรคก้าวไกลที่ปูทอด ยาวมาตั้งแต่ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ถูกปิดตายแล้ว ยังมีปัญหาในระดับวิชาการที่ต้องถกเถียงกันอีกมากนะครับหลัง การวินิจฉัยเพราะกระทบกับคนทั่วไปไม่น้อยเช่น การที่ศาลสั่ง ให้เลิกพูดเขียนพิมพ์โฆษณาเพื่อไม่ให้มีการยกเลิกมาตรา112หรือการสั่งไม่ให้ มีการแก้ไขมาตรา112ซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบ ความหมายคืออะไร ตกลงแล้วพูดถึงมาตรา112ได้หรือไม่ ได้ในระดับใด และการแก้ไขมาตรา112กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบนิยามอย่างไร ในทางกฎหมายเนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลทันทีกับทุกองค์กร กกต.ก็จะตั้งเรื่องพิจารณาตามคำร้องพรป.พรรคการเมืองมาตรา 92 ส่ง ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรค ส่วนปปช.ก็ จะพิจารณาประเด็นจริยธรรมร้ายแรงเพื่อส่งศาลฎีกาวินิจฉัยหากผิด หากว่าฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมซึ่งโทษสูงสุดก็คือตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต เป็นไปฉากทัศน์ที่ถูกฉายภาพมาให้เห็นแล้วก่อนหน้า แต่ในทางการเมือง คำวินิจฉัยครั้งนี้หลายคนวิเคราะห์ว่าอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความบานปลายทางการเมือง ปัญหาทางการเมือง ทำให้ความขัดแย้งทางการเมือง ลึกซึ้งขึ้น สำนักข่าวใหญ่ระดับโลกอย่าง CNN วิเคราะห์จากผลการ คำตัดสินครั้งนี้นะครับบอกว่าวันนี้ ถือเป็นการทำลายกระบวนการทางการเมือง สำคัญของภูมิภาคเซาท์อีสต์ อาเซียน ตอกย้ำความพ่ายแพ้ของคนรุ่นใหม่ จำนวนมากที่มีต่อฝ่ายอนุรักษ์นิยมนอกจากนี้ ยังเปิดทางให้มีการดำเนินคดี มากขึ้นจากนี้ ขณะที่ BBC ถึงกับพาดหัวข่าวว่าพรรคก้าวไกลได้รับคะแนนมากที่สุดในการเลือกตั้ง ของไทยนะครับอาจถูกยุบ แม้คำตัดสิน ยังไม่มีบทลงโทษในทันทีแต่คาดว่าจะถูกนำมา ใช้เป็นเหตุผลในการร้องยุบ และสั่งตัดสิทธิการเมืองแกนนำพรรคก้าวไกล เป็นเวลาอีกหลายปี นี่คือสิ่งที่โลกมอง เห็นว่านับจากวันนี้พลังการเมืองกลุ่มใหม่ จะยิ่งขัดแย้ง กับกลไกอำนาจพลังทางการเมืองแบบเดิมหนักขึ้น เส้นทางที่พรรคก้าวไกลกำลังมุ่งหน้าเดินจากนี้ไปยิ่งเหนื่อยยิ่งเดินทางยิ่งดูเหมือนไกลจากถนนปกติ เปลี่ยนเป็นถนนลูกรังขรุขระเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ความกลไกของเส้นทางก็ยังถูกมองว่ามีประชาชนโอบอุ้ม ดูได้จากสถิติการบริจาคเงินภาษี ทำสถิติมากที่สุด ในประเทศติดต่อกันหลายปี แม้เงินบริจาค ภาษีทุกพรรครวมกันยังไม่ได้ครึ่งของพรรคก้าวไกล หรือจะเป็นโพลสำรวจความนิยม ที่จนมาถึงวันนี้คะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลและนายพิธายังทิ้งขาด พรรคร่วมรัฐบาล วันนี้เห็นแล้วชัดว่าพลังอนุรักษ์นิยมพร้อมใช้ทุกกลไกกำจัดพลัง กลุ่มอำนาจใหม่ เมื่อมีโอกาสแม้จะอยู่ในห้วง ขณะที่ครองอำนาจ ก็ไม่เป็นข้อยกเว้น ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนอนาคตใหม่ ล้วนประสบชะตากรรมเดียวกัน พายพูดถึงคำพูดของนายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจที่ ได้กล่าวไว้ในช่วงกลางปี 2566 ที่ว่า เวลาฝ่ายอนุรักษ์นิยมต้องการจะบดขยี้ ของการเปลี่ยนแปลงพลังประชาธิปไตย เขาไม่เคยเกรงใจประชาชนเขาไม่เคยเห็นหัวประชาชน การเมืองทุกวันนี้ยังตอกย้ำ จุดยืนปีก่อนนายธนาธรให้ชัดเข้าไปอีก เป็นการเมือง บนถนนลูกรัง ขับเคลื่อนได้ยากทำความเร็ว ไม่ได้มากเต็มไปด้วยหินกรวด และอย่างอันตรายนะครับนี่คือ Route 112 ทางยาวที่ 9 วงเล็บอีกและไกลนะครับ ขอบคุณมติชนมากๆนะครับขอบคุณ แฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับบันทึกไว้นะครับ วันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ 9:09 น.ครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ